แห่แซวยับ ปุ๊กลุกลดระดับไมค์กลายเป็นเพื่อน เอ้า เค้าเป็นแฟนกันเหรอ ก็นึกว่าแค่คู่จิ้น เล่นเอาหลายคนออกอาการมึนๆงงๆ หลังมีข่าวว่า ปุ๊กลุก ฝนทิพย์ วัชรตระกูล ลดสถานะไมค์ ภัครเดช สงวนความดี มาเป็นแค่เพื่อน และยิ่งงงในงงเข้าไปอีก หลังฝ่ายหญิงออกมาบอกภายหลังว่า ที่บอกลดสถานะหมายถึงลดจากเพื่อนสนิทมากๆ มาเป็นเพื่อนธรรมดาที่ห่วงใยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันได้ โดยปุ๊กลุกบอกว่าสาเหตุเพราะก็มั่นใจว่าเรื่องดูใจหรืออะไรแบบนี้ก็คงเป็นเวลาที่เขาคงเห็นว่ามันเหมาะสมหรือตัวเขาเองก็อาจจะรับ condition ชีวิตเราไม่ไหว เพราะทุกวันนี้ก็มีคุยกับไมค์ว่าหลังจากนี้เราเคย plan ไว้เดี๋ยวจะมีทริปไปเที่ยวต่างประเทศกับกลุ่มเพื่อน ก็บอกไมค์ว่าทุกโครงการมันจะถูกพับหมดเลยถ้าไม่มีแม่ไปด้วย และถ้าแม่ยังเป็นแบบนี้ก็รู้สึกว่าชีวิตเราถ้ายังเป็นคนที่สนิทกันมากๆเหมือนแต่ก่อน เราไปผูกเขาไว้กับสิ่งที่มันเป็น condition ใหม่ขึ้นมา ตราบใดที่แม่ยังต้องใช้การช่วยเหลือเยอะแยะมากมายแบบนี้อยู่ การที่มี status แบบนี้ก็อาจจะทำให้เขาได้ใช้ชีวิตแบบที่ไม่ต้องทุกข์ไปกับเรา 100% ไปเสียเวลาชีวิตเขาด้วย